สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาท กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็จะเป็นเกมฟุตบอล Premier League นะครับ ซึ่งจะลงสนามในช่วงเวลา สามทุ่มของบ้านเราก็ทำให้แฟนเชลซีไม่ต้องเป็นหมีแพนด้านะฮะ ไม่ต้องกับดึกมาก เพราะเตะ สามทุ่มก็น่าจะจบ ห้าทุ่ม แล้วก็ได้ชมหลังเกม ซึ่งเดี๋ยวการวิเคราะห์หลังเกมนี้ผมจัดให้กับแฟนสิงห์บลูแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดู line up ที่คาดว่าจะลงสนามความพร้อมของเชลซีแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับ เหมือนเดิมฮะ เราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Plus ครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ แล้วก็ใครที่อยากดูฟุตบอลเชลซีกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วสดชื่นตลอดทั้งเกม แนะนำเลยฮะ เครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา แล้วก็สิงห์ยูสุโซดาก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ หรือว่าร้านค้าทั่วไปก็มีจำหน่ายอยู่แล้วก็ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ก็ดีนะฮะสำหรับเครื่องดื่มทั้งยูสุโซดาแล้วก็เลมอนโซดานะครับ แล้วก็ฝากด้วยใครที่อยากรับฟังทัศนะ นอกจากคู่เชลซีเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับ ก็คู่อื่นๆใน Premier League นะฮะ กดดอกจัน สามศูนย์หนึ่ง ดอกจัน เก้าศูนย์สี่ สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกม Premier League ส่งตรงถึงมือถือของทุกท่านเลยนะครับ ก็ไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยฮะ ทางฝั่งของเชลซีข่าวดีคือการได้เมสันเมาส์กลับมานะครับ ก็โทมัสทูเคิลแถลงข่าวออกมายืนยันว่าเมสันเมาส์พร้อมที่จะลงเล่นในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในทันทีนะครับ ขณะที่คนอื่นๆนะฮะ ก็เอ็นโกโลกองเต้ยังติดโควิดก็ต้องกักตัวต่อไปนะฮะ คริสเตียนพูลิซิชเจ็บข้อเท้ายังลงไม่ได้ รวมไปถึงรีสเจม ที่ ก็ต้องพักอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ แต่ว่าล่าสุดแกเรตเซาเกตดันเรียกตัวไปติดทีมในชุดนี้ด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันของราฟ ฮัสเซนฮุตเทิลนะครับ ก็อาจจะมีข่าวดีคือสจวตอาร์มสตรองนักเตะตัวเก่งของเขาเนี่ยอาจจะฟิตทันลงสนามในเกมเกมนี้นะครับ ก็ถ้าลงสนามได้เชื่อว่าปีกวัย ยี่สิบเก้า ปีน่าจะเรียกว่ามี Impact กับเกมรุกของทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันแน่นอน แต่คิดว่าน่าจะสตาร์ทจากการเป็น ตัวสำรองนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บที่น่องนะครับ ขณะเดียวกันอามาโดโบโรยาตัวยืมจากเชลซีลงเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็แจ็คสตีเฟนเจ็บเข่าก็พักยาวนะครับ เพราะฉะนั้นไปดู line up ที่คาดว่าจะลงสนามกันหน่อยครับ จากการคาดการณ์ของ WhoScored แล้วก็หลายๆสื่อนะครับ ก็เขาคาดการณ์แบบนี้ครับ ประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้เกมรับใช้รูดิเกอร์คริสเตนเซนแล้วก็อาจจะเป็นเทรเวอร์ชาลูบานะครับ ขณะที่ขวาเนี่ยจะเป็นเซซ่าอาร์สปลิเกตาซ้ายเป็นเบนชิเวลครับ จะได้ลงเล่นตัวจริงแล้วนะครับ หลังจากที่เกมกับยูเวนตุสเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังและทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนทางฝั่งของทางมาร์กอสอลองโซในฟอร์มเริ่มตกนะ เพราะว่าแหมเล่นหลายเกมจัด กลางก็จะเป็นจอร์จินโญ่กับโควาซิชครับ ตัวรุกเป็นติโมแวร์เนอร์ เมสันเมาส์แล้วก็โรเมลูลูคาคูนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์จากเว็บไซต์ของ WhoScored ซึ่งถ้าถามว่าตำแหน่งไหนจะมีการเปลี่ยนแปลง ผมก็มองว่าอาจจะได้เห็นเตโกซิวาลงเล่นก่อนชาโลบานะครับแล้วก็ถ้าซิวาเล่นจริงๆก็จะยืนเป็นเซนเตอร์ตัวหลักนะครับตรงกลางส่วนขวาเนี่ยคริสเตนเซนก็ขยับไปเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาได้ที่เหลือก็อาจจะได้เห็นฮาคิมซีเยกหรือไคฮาวเวิร์ดลงเล่นแทนที่ของติโมแวร์เนอร์แต่ว่าผมว่าสื่อที่เขาลงให้ติโมแวร์เนอร์ลงสนามเนี่ยเพราะผมเชื่อว่าแวร์เนอร์ได้พักมาแล้วก็ไคฮาวเวิร์ดก็เล่นในเกมกับยูเวนตุสก็อาจจะใช้พละกำลังเยอะก็เลยใช้ติโมแวร์เนอร์ผมว่าเขาเขาอ่านใจแบบนี้นะครับแล้วก็ในตำแหน่งของเบนชิเวลกับมาโกสอลองโซแค่นั้นแหละแต่ดูแล้ว line up ที่ขึ้นมาตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะครับผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับประตูเป็นอเล็กซ์แมคคาร์ธีนะครับขวาครับติโนลิฟลาเมนโตอดีตเด็กเก่าเราลงเล่นได้นะครับเพราะว่าเป็นสัญญาซื้อขาดนะครับไม่ใช่ยืมตัวซ้ายเป็นคลายวอลเกอร์ปีเตอร์สครับเซนเตอร์ใช้แยนเบนาเรกกับโมเมดซาลิซูกลางเนี่ยมีออเรโอโรเมอูกับเจมส์วอร์สพราวครับโรเมอูก็เด็กเก่าของเราเหมือนกันซ้ายเป็นมูซาเชเนโปขวาเป็นโมเมดเอลยูนุซี่หน้าคู่น่าจะเป็นสจวตอาร์มสตรองกับเชียร์ดำนะครับถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะได้เห็นสจวตอาร์มสตรองลงเล่นมาเป็นตัวจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้มูซาเชเนโปก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับจะเป็นตัวสำรองลักษณะของสำรองที่มักจะลงมาเปลี่ยนเกมซึ่งถ้าพูดถึงความอันตรายของเซาท์แฮมป์ตันจุดแข็งจุดอ่อนไหนๆพูดมาถึงแล้วกันนะฮะก็เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตัวอันตรายถ้ามูซาเชเนโปลงเนี่ยผมว่าเชลซีเหนื่อยเหมือนกันนะฮะคนนี้เป็นปีกที่มีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างดีแต่ว่า ผมมองว่าจุดอ่อนของเซาท์แฮมป์ตันจะเยอะกว่า นะครับตรงที่ เซนเตอร์ยานเบเดเรกเนี่ยผมมีโอกาสบรรยายเกมนัดล่าสุดที่เซาท์แฮมป์ตันเจอกับทางด้านของวูฟแฮมป์ตันแล้วแพ้คาบ้านมาผมว่าแยนเบเดเรกเนี่ยคือตำแหน่งเขาจริงๆก็คือแบ็คขวาแต่จริงๆเขาขยับมาเล่นเซนเตอร์มาสักพักแล้วนะครับแต่ผมว่าการยืนตำแหน่งหรือว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยิ่งมาคู่กับโมเมดซาลิซูเนี่ยยังถือว่าใหม่มากๆก่อนหน้านี้เขาไปปล่อยยานิกเวสเตอร์การ์ดไปแล้วผมว่าเวสเตอร์การ์ดเป็นแกนหลักเลยครับพอใช้เบเดเรกกับซาลิซูเนี่ย เกมรับโดยรวมของเซาท์แฮมป์ตันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่การที่เซาท์แฮมป์ตันอยู่ในระดับสิบหกเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับเสมอสี่แพ้สองคือยังไม่ได้ลงไปดำดิ่งสุดๆเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเกิดจากระบบ ของ ราฟ ฮาเซนฮูเทลนี่คือจุดแข็งนะครับจริงๆราฟ ฮาเซนฮูเทลก่อนมาทำเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเขาอยู่อาร์เบไลป์ซิกก็ฝีไม้ลายมือดีทีเดียวครับผมเชื่อว่าตัวผู้เล่นถ้าดูนะฮะสจวตอาร์มสตรองกับเชดัมเนี่ยลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพได้เลยนะครับกองหน้าระดับนี้แต่ด้วยโครงสร้างของราฟ ฮาเซนฮูเทลแผน สี่ สี่ สอง ของเขายังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นเนี่ยถ้าจะให้มองเนี่ยผมมองไปที่มูซาเชเนโปกับบอลวางยาวของเจมส์วอร์สพราวก็คือเป็นตัวคุมจังหวะเกมคือถ้าเชลซีปิด เจมส์วอร์สพราวไม่ให้สร้างสรรค์เกมได้ผมว่าซัมตันดูแล้วไม่น่ามีอะไรครับโอเลโอโรเมอูก็บางครั้งครองบอลจนสุดท้ายพลาดเองเสียฟาวล์หน้าเขตโทษบ่อยส่วนความเร็วของสจวตอาร์มสตรองกับเชดัมผมว่าถ้าจอร์จินโญ่กับโควาซิชไม่หลุดตำแหน่งแล้วก็ไม่เล่นเกมรับจนพลาดหรือเสียบอลเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับกองหน้า อย่างจอห์นอาร์มสตรองกับเชียร์ดัมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่ก็อย่าประมาทเพราะว่าพวกนี้เป็นกองหน้าที่มีความเร็วเมื่อเราเล่นพลาดเมื่อไหร่เขาสวนกลับเขามีโอกาสได้แต่เราเจอเซาแธมป์ตันในสภาวะที่ปัจจุบันทีมค่อนข้างยวบไปเยอะนะครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยจุดอ่อนจะเยอะมากกว่าจุดแข็งด้วยซ้ำนะครับแยมเบเดเรกไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีขณะที่ผมว่าติโน่ริฟราเมนโตที่หลายคนบอกว่าโอ้โหเล่นดีในเกมกับแมนยูผมบรรยายเกมกับวูฟแฮมตันริฟราเมนโตเล่นธรรมดามากอันนี้ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับแล้วกลายเป็นว่าไปเจอเฟอร์นันโดมาซาวนะครับไปเจอผู้เล่นเกมรับของวูฟแฮมตันกลายเป็นว่าตันด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น จากค่าเฉลี่ยฟอร์มการเล่นของลิฟราเมนโตเนี่ยในเว็บไซต์อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด ก็คือไม่ได้ฟอร์มโดดเด่นขนาดนั้นนะครับฟอร์มมาเป็นรองเมสันเมาส์ด้วยซ้ำนะฮะเมสันเมาส์ หกจุดเก้าหนึ่ง ส่วนเชลซีในตำแหน่งเดียวกันนะอัสปริเกต้าฟอร์มโดยรวม เจ็ดจุดหนึ่งห้า ดีกว่าติโน่ลิฟราเมนโตด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในกรณีของลิฟราเมนโตที่ไปโยกทาง เฟร็ดในเกมกับแมนยูเนี่ยผมว่าแฟนเชลซีไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะครับขณะที่สถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่สามารถทำประตูได้ในสามเกมหลังสุดใน Premier League นั่นก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วครับว่าการที่พวกเขาใช้เชียร์ดัมกับชวนอาร์มสตรองไม่มีแดนนี่อิงส์เนี่ย เท้าบอดแน่นอนนะฮะขณะเดียวกันเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่ชนะมาแปดเกมเยือนหลังสุดในการเล่นใน Premier League นะครับแล้วก็มีการยิงประตูน้อยกว่า สองจุดห้า ประตูในเกมของในหมายถึงเซาท์แฮมป์ตันนะฮะยิงน้อยกว่า สองจุดห้า ประตูในสามเกมหลังสุดสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับสามสถิติที่ผมบอกมาเซาท์แฮมป์ตันมีปัญหาเรื่องของเกมรุกขณะที่เชลซีเนี่ยไม่แพ้เซาท์แฮมป์ตันในทุกรายการ สิบเอ็ด เกมจาก สิบสอง เกมหลังสุดแต่แฟนเชลซีอย่าเพิ่งอมยิ้มจากสถิติที่ผมบอกเพราะว่าจำได้ไหมฮะว่าเชลซีเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ในช่วงหลังๆนะครับเชลซีไม่ชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทสามเกมหลังสุดที่เชลซีเจอเซาท์แฮมป์ตันเชลซีไม่ชนะและหนึ่งในสามนั้นคือการแพ้คาบ้านกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับศูนย์ต่อสองเมื่อ ปี สองพันสิบเก้า ช่วงปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถึงแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะอยู่ในอันดับที่สิบหกเชลซีก็จะประมาทเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้นะครับส่วนในรูปแบบของเกมจะเป็นอย่างไรนะครับเชลซีจะมีลนไหมนะครับหรือว่าจะมีเป๋หรือเปล่า ในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าอาจจะมีออกอาการบ้างเล็กน้อยแต่ต้องบอกว่าโชคดีมากก่อนที่เชลซีจะเบรกทีมชาติการเจอเซาท์แฮมป์ตันหรือการเจอโปรแกรมหลังจากนี้ที่มันไม่หนักมากเนี่ยผมว่าเชลซีมีโอกาสฟื้นได้เร็วการแพ้แมนซิตี้กับยูเวนตุสสภาพจิตใจ ผมว่าเป็นสภาพที่ค่อนข้างแย่ประมาณหนึ่งแหละแต่อย่าลืมครับนั่นคือเกมใหญ่แล้วต้องชมว่าแมนซิตี้กับยูเวนตุสเล่นดีจริงๆอาจจะมีเอฟเฟกต์บ้างครับในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเชลซีน่าจะเอ่อเก็บสามคะแนนได้ครับแต่ก็ไม่ใช่เกมง่ายอย่างที่ผมบอกนะครับเซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่ ค่อนข้างจะเคี่ยวเหนียวแน่นระบบของราฟาเซนฮุตเทิลเขาจะค่อนข้าง เขาเรียกอะไรค่อนข้างจะละเอียดครับเป็นกุนซือที่เก่งฝีไม้ลายมือดีคนหนึ่งผมมั่นใจอะราฟาเซนฮุตเทิลเนี่ยถ้าโซชาแมนยูโดนปลดเนี่ยฮาเซนฮุตเทิล ขึ้นไปทำได้ก่อนนั้นเนี่ยก่อนเชลซีจะตั้งโทมัสทูเคิลอะราฟาเซนฮุตเทิลคือคนหนึ่งที่เกือบคุมเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีจะผ่านเซาท์แฮมป์ตันได้อาจจะไม่ได้ขาดลอย สามศูนย์ สี่ศูนย์ ขนาดนั้นนะฮะถึงแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะยังไม่ชนะใครผมเชื่อว่าเชลซีอย่างน้อยมีตุนเม็ดหนึ่งครับลุ้นเม็ดที่สองผมว่าน่าจะไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สองศูนย์ แต่ปันใจแล้วกันครับว่าน่าจะเป็น สองศูนย์ แต่จุดหนึ่งที่ผมในในมุมมองของผมนะจุดแข็งของเชลซีในเกมที่เจอเซาแฮมป์ตันนั่นคือผมว่าลูกาคูอาจจะ comeback ยิงประตูได้นะฮะเพราะว่าโอ้ลูกาคูดวลกับยานเบนาเรกดวลกับมูเมดซาลิซูแค่นึกภาพก็สยองแล้วผมเลยเชื่อว่าลูกาคูที่ไม่ยิงมาหลายเกมเนี่ยน่าจะยิงได้ในเกมนี้แล้วก็การได้เมสันเมาส์กลับมาอย่างที่ริโอเฟอร์ดินานด์ให้สัมภาษณ์ครับว่าเมสันเมาส์นี่เป็นทุกอย่างของเชลซีจริงๆเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเมสันเมาส์จะมาลิงก์กับลูกาคูแล้วก็น่าจะทำให้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แฟนเชลซีอาจจะดูอึดอัดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ต้องเข้าใจนะว่าเชลซีกำลังต้องการจะฟื้นเอ่อเรียกว่าสภาพจิตใจกลับมาอาจจะเป็นสามคะแนนที่ไม่ประทับใจมากรูปเกมไม่ได้ดีมากแต่ก็ขอให้เป็นสามคะแนนเพื่อเกาะหัวตารางเอาไว้นะครับอ่ะนี่เป็นทัศนะของผมนะครับในมุมมองของเพื่อนๆจากสถิติที่เซาแธมป์ตันไม่ดีเลยแต่ว่าเชลซีเจอเซาแธมป์ตันสามเกมหลังสุดไม่ชนะเชลซีจะเก็บสามคะแนนได้ไหมแล้วก็ใครจะเป็นผู้ทำประตูก็แสดงทัศนะใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับก็ลองดูฮะว่าจะแม่นหรือเปล่าไม่ผิดนะฮะทายสกอร์หรือว่าทายรูปแบบการเล่นทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองฮะในมุมของผมหลายคนอาจจะเชื่อก็ได้หรือเป็นแนวทางก็แล้วแต่นะครับส่วนเกมคู่อื่นนะแถมให้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับช่วงท้ายอุตส่าห์ฟังมาแล้วผมว่าแมนยูจะแค่เฉือนเอเวอร์ตันนะครับถึงแม้เอเวอร์ตันจะขาดผู้เล่นหลายคนไม่ว่าจะเป็นริชาริสัน นะฮะโดมินิกคาเวิร์ดเลวินเซมุสโคแมนแต่แมนยูช่วงนี้กำลังลำบากครับไม่ง่ายขณะที่เบอร์ลี่ก็น่าจะชนะได้เป็นเกมแรกนะครับเกมในโซนท้ายตารางเขาเจอกับนอริชผมว่าก็น่าจะเฉือนนอริชได้นะฮะลีดส์กับวัตฟอร์ดคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงถ้าเลือกผู้ชนะผมมองไปที่วัตฟอร์ดแล้วก็วูฟแฮมตันครับน่าจะปราบนิวคาสเซิลได้ผมเชื่อว่าน่าจะ ชนะนะครับหลังจากราอูลคิมิเนสยิงประตูได้แล้วแล้วก็คู่ดึกไบรตันกับอาร์เซนอลคู่นี้นี่นะฮะปีที่แล้วนี่บ้านใครบ้านมันแต่อาร์เซนอลกำลังฟื้นนะครับผมว่าอาร์เซนอลจะเก็บสามคะแนนได้แต่ก็แค่เฉือนหืดเท่านั้นนะครับที่เหลือก็แถมอีกนะฮะอินเตอร์น่าจะบุกไปทุบซัสซูโอโลได้ในช่วงดึกนะฮะตีหนึ่งสี่สิบห้าเป็นไงให้ทีเด็ดหลายทีมด้วยแล้วก็คู่ดึกแอตเลติโกมาดริดกับบาร์เซโลนาคู่นี้ผมว่าแอตมาดริดทุบบาร์เซโลนาแล้วก็โรนัลด์คูมันโดนปลดแน่ๆครับนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันวันนี้ครบถ้วนอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก